วันนี้จะบอกว่าทุกคนที่พามาโชว์วันนี้เป็นน้องเกรดประกวดทั้งนั้นเลย เป็นลูกแชมป์ทั้งนั้นนะครับ แล้วดูหน้าตาแต่ละคนสิครับ โอ้โห ใครอยากได้สายเลือดที่ดีๆ เลี้ยงสวยๆหล่อๆ อยากไปทำพ่อพันธุ์เซตนี้เลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลับมาที่ฟาร์ม Heropom ของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้จะบอกว่าทุกคนที่พามาโชว์วันนี้เป็นน้องเกรดประกวดทั้งนั้นเลย เป็นลูกแชมป์ทั้งนั้นนะครับ แล้วดูหน้าตาแต่ละคนสิครับ โอ้โห ใครอยากได้สายเลือดที่ดีๆ เลี้ยงสวยๆหล่อๆ อยากไปทำพ่อพันธุ์เซตนี้เลยครับ น้องทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านี้คือน้องผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันรายบุคคลรายตัวกันก่อนนะครับผมอ่ะคนแรกเป็นสีส้มเลยคนนี้โอ้ทุกคนไม่รู้จะเปรียบเทียบความสวยยังไงเอาเป็นว่าขอที่สแกนไมโครชิปนะคะเอาเป็นว่าสวยทุกคนสวยทุกตัวนะครับสวยทุกตัวดูดีทุกตัวเลยอ่ะคนแรกคนนี้เป็นน้องผู้ชายเซตนี้ทั้งสี่คนนี้คือผู้ชายทั้งหมดเลยนะครับเป็นน้องผู้ชายทั้งหมดเลยเห็นไหมแล้วดูทุกคนดูขนดูหน้าอ่ะอยากให้เห็นใกล้ๆเห็นความหล่อไหมครับโอ้โหแน่นมากแล้วขากลมขาใหญ่มากแล้วมาดูหุ่นทรง body ด้านข้างกันบ้างนะครับนี่หุ่นทรงคือทุกคนแบบว่าเป๊ะจริงหุ่นทรงทุกคนเป๊ะได้ใจจริงๆเลยเดี๋ยวจีให้สัมผัสนุติพัฒน์เจลก่อนหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อด้วยของอร่อยเห็นทรงด้านข้างไหมครับอือหือเห็นทรงด้านข้างไหมอ่ะหนึบหนับมากอ่ะคนนี้นะครับไมโครชิปมีทุกตัวหกเก้าศูนย์สองนะครับ เอช อาร์ เอ็ม หกเก้าศูนย์สอง คนแรกของเรา เอช อาร์ เอ็ม หกเก้าศูนย์สอง ใช้ยิ่งกว่าคำว่าเกินหมีอีกหล่อมากๆนะครับเซตนี้อ่ะคนต่อไปมาใครที่อยากได้น้องสีเป็นส้มอ่อนๆนะครับชอบสไตล์อ่อนๆไม่เข้มนะครับส้มอ่อนๆสว่างๆดูแล้วสบายตาสบายใจหน้าบูบูบี้บี้แบบนี้โอ้โหดูจิกับดูจิกับแล้วดูยิ่งหวีขนยิ่งหวีขนจมูกอยู่ไหนลูกมัน ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรกับน้องน่ารักเวอร์หกเก้าศูนย์สามนะครับไมโครชิป เอช อาร์ เอ็ม หกเก้าศูนย์สามอลังการงานสร้างแบบจัดเต็มเต็มเหนียวเต็ม max ดูขอให้ดูหน้ารูปปากใกล้ๆแล้วบอกว่าโอ้โหจะหาบี้หาหล่อได้ขนาดนี้จากที่ไหนนะครับถ้าไม่ใช่ที่ Heropom ใครอยากมาชมตัวจริงลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับเซตนี้แปดสิบห้าใบเทา up แน่นอนนะครับเซตนี้แปดสิบห้าใบเทา up หุ่นทรงหน้าตาโอ้โห ใช้คำว่าโอ้โหได้เปลืองมากวันนี้นะครับ นี่คือคนที่สองของเราครับทุกคนครับ หล่อมากๆ ขึ้นรหัสให้แล้ว สอบถามเพิ่มเติมที่ LINE at heropom ได้เลยนะครับผม คนต่อไปนะครับ คนต่อไป ปึ๊บ น้องผู้ชาย เอช อาร์ เอ็ม หกเก้าศูนย์สี่ หกเก้าศูนย์สี่ คนนี้ก็จะเป็นสีส้มเข้มเหมือนกันนะครับ คนคนเมื่อกี้คือเป็นสีส้มอ่อน คนนี้เป็นสีส้มเข้มนะครับ สีส้มเข้มเห็นไหม นี่ขนยังมาได้อีกเยอะนะจ๊ะทุกคนจ๋า ขนยังมาได้อีกเยอะ แล้วดูทรงดูฟอร์มดูหุ่น นะครับ ดูทรงดูฟอร์มดูหุ่นดูหน้า หน้าแต่ละคนคือ โอ้โหทำร้ายจิตใจท่านผู้ชมมาก คือหน้าจะแบนไปไหนหุ่นจะเป๊ะไปไหนดูนะครับ นี่คือทรงคือหุ่นของเขานะครับ คือมีความ หล่อมาก เลี้ยงแล้วหลงแน่นอน เป็นหมีน้อย นี่เราเป็นน้องหมาหรือน้องหมีครับ น้องหมาหรือน้องหมีครับ อ่ะ คนสุดท้ายสำหรับเซตนี้น้องผู้ชายนะครับ คนสุดท้ายคนนี้ก็เป็นสีส้มอ่อนออกครีม คนนี้ออกไปทางครีมมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ตอนเด็กเทาๆแบบนี้ โตขึ้นมาออกไปทางครีม ใครอยากได้แบบโทนสว่างสว่างอ่อนๆครีมครีมนะครับ คนนี้เลย ดูหน้าซะก่อนเธอ ดูหน้าซะก่อนแต่ละคนหน้าแบบบอกบุญไม่รับมาก ตอนเด็กต้องหน้าบูบูบี้บี้แบบนี้นะครับ ถึงจะสวย หกเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ น้องคนนี้น้องผู้ชายนะ หกเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม เอช อาร์ เอ็ม หกเก้าศูนย์หนึ่ง เด็กๆฝังไมโครชิปครบทุกคนเลยครับผม แล้วก็มีใบเพชรดีกรีอยู่แล้ว ทุกราคาทุก rate ในฟาร์ม heropom ของเรามีใบเพชรดีกรีอยู่แล้วนะครับ สายเลือดระดับประกวดลูกแชมป์หลานแชมป์กันมาขนาดนี้จะไม่หล่อไม่สวยกันได้ยังไง ดูทรงดูหุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วเป๊ะความเป๊ะทุกคนจ้า ดูจับปั๊บเชิดปั๊บคือมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วอะฟอร์มประกวดขนาดนี้เป๊ะจริงอะไรจริง ปุ๊ปะใครอยากได้น้องที่แบบว่าเอ้ยสายเลือดดีๆเอาไว้แบบว่าเลี้ยงสวยๆหรือว่าทำพันธุ์ได้อย่างเงี้ยดูดิดูดิ แบบเจ๋งมากอะหล่อมากทุกมุมทุกองศานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเด็กๆเซตนี้นะครับทั้งสี่คนเลยน่ารักสดใสทุกคนเลย อยากสอบถามเพิ่มเติม LINE at sign heropom ได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้วสำหรับเด็กๆเซตนี้ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ